วันนี้จะพามาดูปูเป้นะครับ ปูเป้ ครั้งแรกของปูเป้นะครับที่ได้ นั่งแม่วาสนานะครับ ดูเขาจะนั่งแม่วาสนาเขาจะเหมือนได้นั่งโอเล่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเขานะ
มันสนุกเหมือนกันไหมหรือมันสนุกคนละอย่างคนละแบบ
เนาะ
คุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
งานโชคชอบมากเลย
ที่เคตอนเฮาหูสึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยาง
เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก มาเก่งมาก ครับผม ครับ ครับด้วยครับเสียงด้วยเสียงด้วย เสียงด้วยเสียงด้วย สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ole FC Thailand คุณพ่อโอเล่นี่คือ ที่อยู่ของเขาตรงนี้นะครับที่อยู่ของเขา คือตรงที่บ้านทำ โรงช้างก็โอเล่ไม่มีที่อยู่ครับ ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ กลางคืนนะฮะกลางคืนอยู่ตรงนี้กลางวันก็ไปอยู่ที่น้ำมูลด้วยกัน กับ แม่แม่ลูกๆหลานๆนะฮะ วันนี้จะพามาดูปูเป้นะครับ ปูเป้ ครั้งแรกของปูเป้นะครับที่ได้ นั่งแม่วาสนานะครับ ดูเขาจะนั่งแม่วาสนาเขาจะเหมือนได้นั่งโอเล่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเขานะ
มันสนุกเหมือนกันไหมหรือมันสนุกคนละอย่างคนละแบบ
เนาะ ไม่สูงเหมือนกันคอก็จะเล็กกว่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะไปถามเขาดูฮะ นี่ทำไมขี่ไปเร็วเหรอ เป็นยังไงบ้าง นะ เป็นยังไงบ้าง เหมือนโอเล่ไหม โอเล่เป็นยังไงกับแม่วาด
เขาได้ ขี่ได้ดีกว่าไม่ว่า
อะไรนะ
ไม่ว่าเขาเดินเร็วไม่ตก เขาจะมองไปมองมาอย่างเงี้ย
อ๋อเขาจะแบบมองไปมองมาเหมือนแบบระแวง ไม่เหมือนโอเล่โอเล่เดินตรงตรงดิ่งเลยเดินเชิดก็ภาวะเขาการเป็นผู้นำไง
เป็นเล็กเล็กเล็ก
เอาเล็มยากก่อนเล็มยากก่อน เล็มยากก่อน
งานจบ หัวใจบนแล้วไปดู
พอใจยังไม่บนสูงยังไม่เป็น
หัวใจจับขาหนูด้วยแหละพ่อ
พอใจเขาคิดว่าเป็นของกิน
สงสัยเขาเคยกิน
โอ้ก่อนเข้าบ้านนะครับหลังจากที่อาบน้ำมูลขึ้นมาใหม่ๆนะ ก็ใช้เวลา ไม่นานนะฮะ มาถึงตรงนี้ ก็ จากนู่นฮะไกลๆ <laughs> นู้นเลยฮะ หลังวัดเลยนะ ก็ขึ้นมาก็โอเล่ก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะ อยู่ใต้ร่มไม้ นอนตรงนั้นฮะตอนกลางคืน นี่ฮะ ก็จะปล่อยกินหญ้าก่อน
ฝนแรงๆสัก2-3 วันติดกันนี่
ไหนขอเพลงสักเพลงหน่อยครับผม เอาเวอร์ชั่นไหมไทยนะครับผม เดี๋ยวมี พวงมาลัยให้ครับผม พอจะได้ให้น้องๆช้างกินหญ้าแล้วก็ได้ฟังเพลงไปด้วยครับผมจะได้มีบรรยากาศได้บรรยากาศครับ
ได้
ขอเวอร์ชั่นไหมไทยนะครับผม อ้าวจัดการเลย
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง
นี่นะฮะควานของเรา
ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบยามบ่มีไผ
cover นะฮะ cover
เป็นคนเฒ่าๆออกจะเหงาเหงา แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ
โอ้
มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
งานโชคชอบมากเลย
ที่เทตอนเฮาหูสึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยาง เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็หูสึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิหักไผก็ใจอับเจ็บเขาก็ไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เธอ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเขาก็เก็บเอามาปลื้มผ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง แล้วครับผม
จุดแล้วบ่
ครับเอาแค่ครึ่งท่อนพอแล้วครับผม
สวดๆเด้ นะฮะ
คือว่าการสนุกสนานครับช่วงเย็น
ควานก็อารมณ์ดีนะฮะช้างก็จะอารมณ์ดีไปด้วยนะครับที่บ้านของพลายโอเล่เนี่ย ก็เป็นบรรยากาศที่มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะ
นี่เดินตาม
ไม่สุขเท่าครอบครัวของ คนอื่นแต่ก็มีความสุขในแบบฉบับของเรานะครับ
อันนี้เดินตามพ่อหรือเปล่า
ไม่ได้เดินตามพ่อ เขาเดินตามหนูนี่แหละหนูพาไปเนาะ วันนี้ก็ เป็นวันแรกของปูเป้ที่ ขึ้นคอแม่วาสนานะฮะ ก็เดินดีนะไม่เห็นกระดุกกระดิกกระตุกกระตากอะไรเลยฮะ
หนูชอบนั่งข้างหลังเขาใหญ่
นั่งดูซิตั้งไง
แล้วแต่จะนั่งยังไงก็ช่างเถอะ
เขาใหญ่
นั่งช้างฟังเพลง cover ไหมไทยด้วยนะฮะไหมไทยโดย ชอน อย่าง เดินโอ้โหทำไมเขาเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยจังเลยเนี่ย
เฮ้ยหัวใจ
เขาดีใจหรือเปล่าที่ได้ฟังเพลง
โอ้เขาดีใจที่ได้ฟังเพลงเนาะ นั่น
ปกติจะไม่ได้เดินอย่างนี้นะครับ
ดูที่เขาเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆเลยเนี่ย
เดี๋ยว เอาเดินให้เป็นแถวเอา
<laughs> ไม่ว่านำทีมแล้วปูเป้เป็นคนขับนะ
เอาไปมา
ไม่ว่ายืนรออะไรลูก
เอาไปเลย
หืม
โอ้โหกำลังเดิน
อ๋ออยากถูอยากถู อยากถูอยากถู
ดิไปสิ
ฮะไหมไทยของเราไปแล้วนะฮะ cover ไหมไทย เสียงเพราะมากนะครับ
ไปตามเจ้าตาเลย
ไปตามแก้วตาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเสาโรงช้างนะครับเสาโรงช้าง ตอนนี้ตั้งเสาขึ้นเรียบร้อยแล้ว8ต้นนะครับ
เอาเด็กๆมานี่ อย่าไปชนเสานะ ไอ้นายชอบอย่าไป
ตรงนี้ต้องทำใหม่นะครับที่ของโอเล่ ที่นอนของโอเล่ก็ต้องทำใหม่ เพราะว่า เขาวัดพื้นที่แล้ว มันได้สัดส่วน ที่ติดกับเสามากเกินไปนะฮะ โอเล่ความยาวก็ยาวนะครับยาวมาก ก็เลยต้องขยับมา อย่างนี้นะครับน่าจะบริเวณนี้ บริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้ บริเวณนี้ ถึงจะไม่ถึงเสานะฮะ ไม่ถึงเสาดึงเสาไม่ถึง ก็ต้องขุดหลุมใหม่อีกรอบหนึ่ง
เชือกตรงนี้ก็
อารมณ์ยังไงทีนี้อารมณ์ยังไง
ลง
ยังไง
เฮ้ย
หันตัวมาทางนี้ละ
สูง
มันหลังลง
จับเผาจับเผา
จับเชือกด้วยจับเชือก
จับเผาจับโอ๊ตเผา
จับเชือก
ดูครับโชคไปรับไปช่วยรับไปช่วยรับเลยเอา
มันตัวปวดเลยครับ
เป็นไง สนุกไหม
สนุก
มันสนุกไปคนละอย่าง
เขานิ่มกว่าโอเล่ไหมการเดินเขาจะเดินนิ่มกว่าโอเล่ ฮะ นิ่มยังไงคือไม่ค่อยโยก โอเล่เดินยังไงโอเล่
โอเล่เขาเดิน
ฮะ
โอเล่เขาเดินอย่างนี้
แล้ววาสนาดิ
วาสนาเขาก็เดินเอียงไปเอียงมา
อย่างนี้นิ่มๆใช่ไหมโอเล่จะกระตุกหน่อยใช่ไหมโอเล่เดินหัวกระดกหัวกระดก ใช่ไหมหัวกระดกอย่างนี้หัวกระดกอย่างนี้ วาสนาจะเดินแบบนิ่มนิ่มนิ่มใช่ไหม
เอาเรียกพอใจไป มาเนี่ย
มาเข้าที่เข้าที่
มา
เข้าที่เลย จัมโบ้ก็มารับปูเป้นะเพื่อนเขาเพื่อนเขา
เอา เดี๋ยวแม่เองก็มาแล้ว
ฮะเดี๋ยวเป้ก็มาแล้ว
อยู่กับแม่เองเลย
เข้าที่เลยครับต่อไปก็จะเป็นการ ไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะครับ ช่วงค่ำๆนะครับช่วงค่ำๆประมาณ 5 โมง เย็น5 โมงกว่าๆนะครับช่วง ไลฟ์ผลไม้ครับที่บ้านของพลายโอเล่นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดแชร์ แล้วก็เข้ามาสนับสนุน ผลไม้ออนไลน์ที่ ช่องของ Ole FC Thailand ด้วยนะครับ ไลฟ์สดผลไม้ตอนเย็นๆตอนนี้ เราก็จะลาท่านผู้ชมนะครับ ไปก่อนเจอกัน ที่ YouTube นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ Subscribe ให้นะครับขอบคุณที่ สนับสนุนครอบครัวพลายโอเล่นะครับแล้วก็ที่เมตตา น้องๆช้างนะครับขอบคุณ FC มากๆนะครับ มาขอบคุณยังไงลูกมาขอบคุณหน่อยสิ มาขอบคุณหน่อยเร็วขอบคุณครับหน่อยขอบคุณครับหน่อย ขอบคุณครับก่อน เอากินอยู่เอากินเร็วๆกินเร็วๆขอบคุณครับก่อน ครับครับเร็วครับครับ ครับครับ ครับมือน่ะมือน่ะมือไม่ว่างเลยเอา นะเอา นี่จะเสียชื่อนะเอาสิสวยสิลูกสวยสิสวยสิ เคี้ยวอยู่เต็มปากเลยเนาะ ขอเสียงหน่อยสินำโชค ขอเสียงด้วยเสียงด้วย เต็มมือเลยขอเสียงด้วยเสียงด้วย เสียงด้วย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  เสียงด้วยเสียงด้วยเสียงด้วย ไม่เห็นมีเสียงเลย เสียงด้วยเสียงเสียง เสียง เสียงด้วย เสียงเสียงเสียง เสียง เสียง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  ไม่มีเสียงครับ งอแงงอแงครับผม เนี่ย แล้วก็จะปิดท้ายด้วย การเป่าเมาส์ออร์แกนให้ FC ได้ รับชมและรับฟังนะครับ จะให้งามโชคเป่านะช่วยมา ช่วยมา สูง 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 เดี๋ยว เอาเป่า เต้นด้วยลูกยกเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย ยกใส่ยกถือ ยกหัวด้วยยกหัวด้วย เอายกหัวด้วยสูงสูง สูง เต้นดีๆทำดีๆ ยกไว้ไป ไปดิ ดิ ครับผม เอาทำท่าอะไรเอา ดีดู เก่งมาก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  เก่งมากเก่งมาก มาเก่งมาก ครับผม ครับ ครับด้วยครับเสียงด้วยเสียงด้วย เสียงด้วยเสียงด้วย บายบายเจอกันที่ YouTube นะครับ